สวัสดีครับ อยู่กับผม KongDoIT ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมก็ต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมลงคลิปช้านะ คือผมพูดจากใจจริงเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมเจอเรื่องที่มันบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจมาไม่น้อยเลย แต่ผมก็ฟื้นฟูและ comeback แล้วนะครับ ยังไงเนี่ย ผมก็จะสู้ต่อไปนะครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่
Okay.
โดยคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวละครใหม่ทั้งทางฝั่ง Sur แล้วก็ Killer ครับ ซึ่งมาจากจักรวาล Dungeon and Dragon ซึ่งเป็นเกมแนว Tabletop Role Playing Game ครับ หรือคือ TRPG โดยในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพูดอ้างอิงจากในเซิร์ฟเวอร์สอบก่อนนะครับ วันที่เข้าเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ย ผมจะทำคลิปแยกต่างหากนะ ถ้าเกิดว่ามันมีการปรับสมดุลเกิดขึ้น โดยผมจะเริ่มจากฝั่ง Sur ก่อนนะครับ เป็นเอลฟ์หญิงที่มีชื่อว่า ST ยาซา คือตัวละครนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่มี2 skin ครับ ซึ่งแบ่งตัวและเพศแยกออกมาอย่างชัดเจน โดยอีกตัวเนี่ย เป็นเพศชายที่มีชื่อว่าเบอร์สเมอร์โอรัส ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้ถูกเปล่านะครับ เพราะว่าอังกฤษเนี่ย ผมเองก็ไม่ค่อยแข็งแรง หนำซ้ำนะครับ ไทยเนี่ยก็พูดรัวด้วย โอ้โห บันเทิงทุกทางเลยกู ซึ่งถึงแม้ว่าตัวละครนี้นะครับ จะมี2 skin แต่ perk ประจำตัวก็ยังคงมี3 perk เหมือนกับตัวละครทั่วๆไปครับ perk แรกครับ มีชื่อว่าแรงบันดาลใจแห่งกวี โดย perk นี้เนี่ยจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรายืนอยู่นิ่งๆ และเมื่อเรากดใช้ perk นะครับ ตัวเราเนี่ยจะทำการทอยลูกเต๋า 20 หน้าออกไปครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยดวงซวยทอยได้ 1 ตัวเรานะครับจะทำการกรี๊ดเฉยๆ กลายเป็นว่าเราเนี่ยใช้ perk นี้ฟรี และต้องรอ cooldown อีกรอบนะครับ ถึงจะใช้งาน perk นี้ใหม่ได้ โดย perk นี้มี cooldown อยู่ที่ 60 วินาทีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทอยไม่ได้1เนี่ย perk นี้จะทำให้เราดีดกีตาร์ ใช่ครับ ทุกคนฟังถูกครับ เป็นการดีดกีตาร์เพื่อเพิ่ม buff ครับ ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปตามหน้าเต๋าที่ทอยได้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทอยได้ 2 ถึง 10 ทุกๆครั้งที่เรากด skill check โดน ไม่ว่าจะกดโดนทั้ง Good หรือ Great มันจะเพิ่มความคืบหน้าให้ 1% ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทอยได้ 11 ถึง 19 เนี่ย จะเพิ่มให้ 2% แต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีเนี่ย ทอยได้ 20 perk นี้จะเพิ่ม buff ให้ 3% ครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยไม่ได้ buff แค่เรานะ แต่จะ buff เพื่อนคนอื่นๆด้วย โดยจะแจก buff ที่ว่าให้กับเพื่อนที่อยู่ในระยะ 16 เมตรจากเรานะครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อมีเพื่อนที่ใช้งาน perk นี้และกำลังดีดกีตาร์อยู่นะครับ เราเนี่ยจะเห็นออร่าของเพื่อนดังกล่าวเป็นออร่าสีเหลืองอีกต่างหากด้วย และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นสิ่งสำคัญจาก perk นี้เลยก็คือ เวลาในการดีดครับ ถ้าเกิดว่าเราทำการดีดจนครบ 15 วินาทีเนี่ย perk นี้ก็จะทำงานอย่างเต็มที่ หรือคือทำงานครบ 60 วินาทีครับ คือตอนที่เราดีดกีตาร์เสร็จเนี่ย perk มันก็จะแจก buff พร้อมกับนับเวลา cooldown ไปพร้อมกันด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่า perk เนี่ยมันแจก buff จนครบเมื่อไหร่ perk มันก็จะพร้อมใช้งานอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับ คือเวลามันวนกันแล้วมันหักล้างจนมันพอดีเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดดีดกระทันหัน ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามนะครับ perk นี้ก็จะหยุดทำงานไปโดยทันที พร้อมทั้งเริ่มนับ cooldown ใหม่ด้วย perk ที่ 2 ครับ มีชื่อว่ามายาสะท้อน ซึ่ง perk นี้นะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเราปั่นไฟครบ 50% ครับ ส่งผลให้เราเนี่ยสามารถเสกร่างปลอมขึ้นมาได้ โดยร่างปลอมเนี่ยจะมีเวลาคงอยู่ที่ 120 วินาที หรือ 2 นาทีนั่นเองครับ และร่างปลอมที่ว่าเนี่ยเป็นร่างที่กำลังมีการกระทำกับสิ่งของต่างๆ หรือว่ากำลัง interact กับของบางอย่างนะครับ เช่น การแกะโทเทม การเปิดประตู เปิดกล่อง รวมถึงการปั่นไฟครับ โดยร่างปลอมนี้เนี่ยจะไม่สามารถปั่นไฟหรือว่าทำอะไรได้เลยนะครับ มันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆของมันเอง และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือร่างปลอมที่ว่าเนี่ยมีหมอกหรือว่าควันเนี่ยออกมาจากร่างนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยจะเนียนสักเท่าไหร่เลย perk สุดท้ายครับของทางฝั่งเซอร์นะครับ มีชื่อว่าภาพนิ่ง ก็ตามชื่อเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่นิ่งๆ ไม่ว่าจะยืนหรือจะย่อ เป็นเวลา4 วินาที เราจะเห็นออร่าของเครื่องปั่นไฟ กล่องไอเทม รวมถึงฆาตกร ในระยะ 18 เมตรด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มขยับตัวเมื่อไหร่เนี่ย perk นี้ก็จะหยุดทำงานทันทีครับ ในส่วนต่อไปครับก็เป็นฆาตกรเวกหน้าหรือ The Witch ครับ ซึ่งดูจากภายนอกเนี่ยก็ให้อารมณ์เหมือนผู้ใช้เวทมนต์หรือไม่ก็พ่อมดเลยนะครับ ย้ำนะครับ พ่อมดไม่ใช่ธานอสเวอร์ชันผอมนะ โดยผมจะเริ่มจาก perk ประจำตัวของตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าไอ ตัวของพลังเนี่ย ในส่วนของพลังเนี่ย ผมบอกเลยว่า ยาวมาก ซึ่ง perk ประจำตัวนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 perk เหมือนกับฆาตกรตัวอื่นๆเลย โดยผมจะเริ่มจาก perk แรกครับ ที่มีชื่อว่าโอหังทมิฬ ซึ่ง perk นี้นะครับ จะทำให้เราตาบอดและโดน stun จากแผ่นไม้นานขึ้น 25% แต่แลกกันแล้วนะครับ เราก็จะข้ามหน้าต่างไวขึ้น 20% อีกด้วย ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับ จะส่งผลตลอดทั้งเกม perk ต่อมาครับ มีชื่อว่าสัมผัสโรยลา ลารอเรือนะครับ ไม่ใช่ลอลิง พอดีผมก็ออกเสียงควบกล้ำได้ไม่ค่อยเก่งด้วย perk นี้นะครับ เมื่อเซอร์ทำให้อีกาบินหรือว่าตกใจ โดยเซอร์ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในระยะ 36 เมตรจากเรา จะส่งผลให้เซอร์คนดังกล่าวนะครับ ติดหมดกำลังนานถึง 10 วินาที และเมื่อ perk นี้ทำงานไปแล้วนะครับ ก็จะติด cooldown 20 วินาทีอีกด้วย perk สุดท้ายครับ มีชื่อว่าผสานถักทอ โดยเอฟเฟกต์ของ perk นี้นะครับ จะมีอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือเมื่อไอเทมมีการใช้ชาร์จจนหมดในครั้งแรก ไอเทมที่ว่าเนี่ยก็จะหล่นจากมือแบบอัตโนมัติ อย่างที่ 2 นะครับ เมื่อมีเซอร์อยู่ใกล้ไอเทมที่อยู่บนพื้นเนี่ย จะทำการเผยออร่าของเซอร์ที่อยู่ใกล้ไอเทมในระยะ 8 เมตรด้วยครับ อารมณ์เหมือนไอเทมที่ว่าเนี่ย มันจะเป็นดวงตาคอยสอดส่องเซอร์ให้กับเราครับ 3 นะครับ หากมีเซอร์ทำการหยิบไอเทมขึ้นมา เซอร์คนดังกล่าวเนี่ย ก็จะติดสถานะไม่รู้ตัว หรือจะไม่ได้ยินเสียงหัวใจนานถึง 30 วิด้วยครับ แล้วก็มาถึงไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ ก็คือ skill ของเวกหน้า ซึ่งเวกหน้าเนี่ยมาพร้อมกับ skill ทั้ง 4 โดย skill ที่ว่านี้เนี่ยจะแยก cooldown ออกจากกันครับ นั่นหมายความว่าถ้า skill ใด skill หนึ่งติด cooldown อยู่ เราก็ยังสามารถใช้ skill อื่นๆได้ครับ skill แรกนะครับ มีชื่อว่าหัตถ์จอมเวท โดย skill นี้จะทำการเสกมือขึ้นมาครับ ซึ่งมือที่ว่าเนี่ยสามารถใช้ยกไม้ที่พับอยู่ให้ขึ้นมาได้ หรือสามารถนำไปบล็อกไม้เพื่อไม่ให้เซอร์พับได้ เป็นเวลา 4 วินาทีครับ skill ที่2ครับ มีชื่อว่าผู้ต้องสาปโบยบิน โดย skill นี้เนี่ยจะทำการอัญเชิญวิญญาณออกมา 5 ดวง แล้วพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งวิญญาณที่ว่านั้นเนี่ยก็สามารถทะลุสิ่งกีดขวางได้ครับ ก็แง่แหละ มันก็ต้อง make sense อยู่แล้ว และหากวิญญาณที่ว่าเนี่ยพุ่งโดนเซอร์ ก็จะสร้างอาการบาดเจ็บให้ 1 ขั้นครับ skill ที่3ครับ มีชื่อว่าเขตสลายอาคม ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะทำการเสกพื้นที่ทรงกลมที่ล่องหนขึ้นมา โดยเซอร์ที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะถูกเผยโดยสัญชาตญาณฆาตกร หรือตุ๊บๆนั่นเองครับ ที่คนไทยเรียกกัน รวมถึงทำให้ไอเทมเวทมนต์ของเซอร์เนี่ยใช้งานไม่ได้ชั่วคราวด้วย และ skill สุดท้ายครับ มีชื่อว่าล่องนภา ซึ่ง skill นี้นะครับสามารถทำให้เราเคลื่อนที่โดยการบินได้ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถบินข้ามหน้าต่างรวมถึงแผ่นไม้ที่พับเอาไว้ได้ด้วยครับ แต่เมื่อเราข้ามสิ่งของที่ว่านั้นไปแล้วเนี่ย ตัวเราก็จะหยุดบินทันทีครับ โดยเราสามารถเอา skill ทั้งหมดเนี่ยมาร่วมด้วยช่วย combo ได้ครับ อย่างเช่นเราใช้ skill บล็อกไม้ในการกั้นการวน แล้วถ้าเกิดว่าเซอร์ทำการวิ่งฉีกเนี่ย เราก็สามารถกดล่องนภาเพื่อทำการบินตามเซอร์ได้ครับ ย้ำนะครับ skill ทั้ง 4 นี้จะมี cooldown ที่แยกออกจากกัน และในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นไอเทมเวทมนต์ที่เซอร์สามารถใช้ในการรับมือ wake หน้าได้ครับ โดยไอเทมทั้งหมดเนี่ยจะได้จากการเปิดกล่องสมบัติที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับ โดยกล่องที่ว่าเนี่ยเห็นว่ามีทั้งหมด 6 ใบ ซึ่งทุกครั้งที่เปิดกล่องนะครับ ตัวเกมจะทำการทอยลูกเต๋า 20 หน้าออกไป และจะให้ผลลัพธ์ตามหน้าเต๋าที่ทอยได้ครับ โดยผมเนี่ยจะแบ่งผลลัพธ์การทอยออกเป็น 4 อย่างครับ และจะอธิบายด้วยว่าแต่ละอย่างเนี่ยส่งผลลัพธ์ยังไงบ้าง ผลลัพธ์อย่างแรกครับ ถ้าเกิดว่าเราดวงซวยดันทอยได้1กล่องที่ว่าเนี่ยจะกลายเป็นกล่องปีศาจแล้วเข้ากัดเซอร์ที่มาเปิดกล่องนี้ครับ ซึ่งเซอร์ที่ถูกกัดอยู่เนี่ยสามารถดิ้นหลุดได้โดยการกด skill check ให้โดนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากดโดนเนี่ย ก็จะหลุดมาได้แบบปกติทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่ากดไม่โดนเนี่ย จากที่เลือดเต็ม ก็จะบาดเจ็บ1ขั้น แต่ถ้าเกิดว่าบาดเจ็บอยู่แล้วเนี่ยแล้วดันกดพลาด เราก็จะติดแผลลึกอีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าติดแผลลึกและยังไม่เข็ดยังไม่หลาบ กดพลาดอีก จากที่ติดแผลลึกเนี่ยก็จะล้มลงนอนฝันดีทันทีครับ แต่ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะฝันร้ายมากกว่านะ ผลลัพธ์อย่างที่2ครับถ้าเกิดว่าทอยได้2ถึง4ก็จะได้ไอเทมธรรมดาทั่วไป แต่ก็ยังดีครับดีกว่าทอยได้1ผลลัพธ์อย่างที่3ครับถ้าเกิดว่าทอยได้5ถึง19ก็จะได้รับไอเทมเวทมนต์ในการรับมือกับเวกหน้า และไอเทมที่ว่านี้เนี่ยเซอร์สามารถใส่ได้2ชิ้นครับแบ่งเป็นถุงมือยาว1คู่และรองเท้าบูท1คู่ครับ อย่างว่าแหละคงไม่มีใครใส่รองเท้าบูท2คู่หรอกเว้นแต่ว่าผู้นั้นเนี่ยจะมี4ขา ซึ่งคือหมา โดยไอเทมทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่4อย่างครับโดยแต่ละอย่างเนี่ยจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างแรกครับจะเป็นถุงมือยาวกับรองเท้าบูทของผู้ลุกล้ำ ที่ทำให้เห็นออร่าของไม้ที่โดนพับหรือโดนบล็อก รวมถึง เราเนี่ยจะเคลื่อนที่ไวขึ้น 7% เป็นเวลา3วินาทีอีกด้วยครับ อย่างที่2ครับจะเป็นของเนตรวิการ ซึ่งทำให้เราเนี่ยเห็นออร่าของวิญญาณม่วงนะครับที่บินอยู่ อย่างที่3ครับจะเป็นของอารักษ์ซึ่งทำให้เขต ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นเขตสลายคมได้ครับ อย่างสุดท้ายครับจะเป็นของผู้พิทักษ์ภาครับ ซึ่งทำให้เห็นออร่าของเวกหน้าตอนบินแล้วถ้าเกิดว่าเวกหน้าเนี่ยหยุดบินไปแล้ว ก็จะต่อเวลาให้เห็นเพิ่มเติมอีกนิดนึงด้วยครับ ซึ่งไอเทมทั้ง4นี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เหมือนกันนะครับขอแค่ใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็จะได้รับความสามารถนั้นแล้วอย่างเช่นผมใส่ถุงมือยาวของเนตรวิการผมก็จะเห็นออร่าของวิญญาณที่บินอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าผมใส่รองเท้าของอารักษ์ด้วยเนี่ย ผมก็จะเห็นเขตสลายอาคมอีกด้วยครับ ก็คือผมจะได้รับบัฟ2อย่างเลย อย่างสุดท้ายครับก็คือถ้าเราทอยเต๋าได้20เราก็จะได้ไอเทมพิเศษ นอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปนะครับ ซึ่งไอเทมที่ว่านั่นน่ะจะมีอยู่ 2 อย่างครับ ก็คือดวงตาของเวกหน้าและมือของเวกหน้าครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือ 1. จะใช้ได้ตอนที่เลือดเต็มเท่านั้น 2. เมื่อใช้ไปแล้วเราจะเจ็บ1ขั้น และถูกเผยโดยสัญชาตญาณฆาตกรเป็นเวลา 3 วินาทีครับ โดยถ้าเกิดว่าเราใช้ฝ่ามือของเวกหน้าเนี่ย และเราทำการเข้าตู้ มันจะทำการวาร์ปไปยังตู้ที่ไกลออกไปครับ ส่วนดวงตาของเวกหน้านะครับ เมื่อเราเข้าตู้ไปแล้วเนี่ย และเราโดดออกมาเนี่ย เราจะ <coughs> เวกหน้าจะไม่เห็นตัวเราครับ และเราจะติดสถานะเร่งรีบอีก 12 วินาทีอีกด้วย ซึ่งไอเทมพิเศษนี้นะครับ เราสามารถเลือกใส่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวตัวละครใหม่ที่มาจาก Dungeon and Dragon หรือ DnD ครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ